เปิดกล่อง UNBOX HGBF Kämpfer Amazing หุ่นของเมจินคาวากุจิ ที่ซึ่งไม่ได้รีมานานมากๆ เอาจริงหุ่นตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมาก นอกจากว่ามีคำว่า Amazing แล้วก็เมจินเป็นคนขับ หยอกๆ โดยเปิดกล่องมาก็จะเจอกับแผงอาวุธปืนด้านหลังที่ซึ่ง กระบอกหนึ่งใหญ่เกือบเท่ากับมือของผมเลย ตามมาด้วยแผงข้างในที่ซึ่งน่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบหรือแม้กระทั่งเกาะด้านนอก ผมคิดว่าน่าจะย้อมมาจาก Kämpfer HGUC อีกทีหนึ่งแล้วก็ด้วยแผง PC ตามด้วยแผงเกาะนอกอีกทีหนึ่งที่ซึ่งก็เนื่องจากย้อมมาจาก Kämpfer HGUC นิดหน่อยก็คงจะมี PC แบบไม่ต้องแปลกใจเลยนะ ตามมาด้วยคู่มือประกอบที่หน้าปกโอ้โหหล่อเท่จริงๆ เปิดมาก็จะเป็นรายละเอียดของการพัฒนาหุ่นตัวนี้ว่าอัปเกรดมาจากซาคุ Amazing แล้วก็ Kämpfer รวมกันอีกทีนึงอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าท่านใดมีเจ้าอาวุธของมันที่ชื่อว่า Amazing Weapon Binder แล้วก็จะเป็นการครบเครื่องสำหรับหุ่นตัวนี้เลยทีเดียว แต่ปัจจุบันที่ผมได้อัดคลิปนี้อยู่นั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะรีมาเลยนะ ไม่รู้สิเขาอาจจะรีมาแบบว่าเหมือน Meteor Hopper ก็ได้ที่ทำเป็นเหมือน Option Part Set อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็รอลุ้นกันอีกทีนึง แต่บอกตามตรงเลยว่าผมชอบกล่องเก่ามากกว่า สารภาพเลยเพิ่งประกอบเสร็จหลังจากที่รีวิวตัวนี้เป็นตัวแรกๆของช่องกับ HGBF Kämpfer Amazing ตรงๆเลยนะก็คือดองมานานแล้วแหละ ดองนานกว่าตัวอื่นเลยลัดคิวให้เลยครับผมสำหรับตัวอื่น แต่ว่าตัวนี้ก็เพิ่งได้มาต่อในคลิปนี้แหละครับ ขอพูดองค์ประกอบรวมๆก่อน ผมให้ตัวนี้เป็นกันพาที่สวยมากๆขึ้นอันดับหิ้งต้นๆของใจผมเลย เพราะว่าก็มีการแยกสีที่ก็ไม่น่าเกลียด และทั้งตัวของหุ่นตัวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินคล้ายๆกับของฟรีดอมด้วย ผมก็เลยค่อนข้างที่จะชอบมันนะครับหลักๆเลยก็คือพวกสีเหลืองตามตัวที่ทุกคนเห็นนี่คือเขาแยกมาให้เลยนะครับแต่ย้ำนะครับเฉพาะหุ่นเพราะว่าบริเวณของปืนที่คุณเห็นเป็นสีเหลืองนั้น ต้องเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยครับของปืนมันไม่เหมือนของตัวนะครับที่เขาแยกมาให้ปืนนี่ก็นิดนึงอ่ะนิดนึงแปะไปนิดนึงไม่เยอะไม่ยากมากนะครับเอ้ยผมลืมไปตัวหุ่นเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ตรงหน้าผากแล้วก็เขาเพราะก็ในบริเวณตรงหัวไหล่นะครับที่เป็นผ้าพันขาวๆอันนั้นก็เป็นสติกเกอร์ครับทุกคนแหมเกือบดีแล้วเชียวถ้าทุกคนสังเกตว่าทำไมมันไม่มีอาวุธใส่มาในมือเลยอ่ะไม่ต้องแปลกใจครับมันอยู่ในปืนข้างหลังนี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอแกะมันออกก่อน จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนปืนกระบอกธรรมดานะครับที่ไว้ใส่ backpack ของหุ่นตัวนี้ แต่ที่ไหนได้มันสามารถใส่อาวุธอีกหลายๆอันใส่เข้าไปข้างในได้อีกครับทุกคนผมไม่มั่นใจว่าผมเรียกถูกไหมแต่ก็คือเขาสามารถใส่ปืนเข้าไปในนี้ แล้วก็ถอดประกอบหรือ customize มันได้เป็นเหมือนคลังอาวุธติดตัวเลย ซึ่งถามว่าคลังอาวุธไหมก็ดูเอาโอ้โห นี่คืออาวุธที่ถอดมาหมดแล้วนะฮะถ้าถามว่าปืนพกมาไงก็คือมาจากตรงนี้ครับสามารถถอดเป็นปืนพกต่อได้โอ้โหมันเจ๋งแจ๋วจริงๆอาวุธเสร็จแล้วก็มาดูจุดขยับของหุ่นตัวนี้กันบ้างโดยรวมเนี่ยข้อต่อของมันเนี่ยผมมองว่ามันแข็งแรงนะแล้วก็แน่นดีด้วยแต่เสียดายอย่างหนึ่งเลยก็คือมันติดตรงดีไซน์นี่แหละครับทุกคนเวลาเราจะงอศอกแขนนะครับเราสามารถงอได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่เวลาที่เราจะจัดท่าให้มันยิงปืนเนี่ยมันจะติดตรงไหล่ครับผมเพราะว่าไหล่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเลยเวลาที่เราจะงอให้เขาแบบว่าจัดท่าให้มันยิงปืนเงี้ยหรือท่าไหนที่แบบมันต้องยกไหล่หรือต้องใช้ไหล่นิดหน่อยเงี้ยก็จะติดตรงไหล่ของเขานะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าแข็งแรงดีเลย ในส่วนของจุดขยับตรงขานะครับเนื่องด้วยหุ่นตัวนี้ไม่มีกระโปรงหน้านะครับมันก็เลยสามารถที่จะขยับขาหรือ action อะไรเนี้ยได้ค่อนข้างที่จะถือว่า เยอะสำหรับหุ่นที่มีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับผมถือว่ามันขยับได้กว้างและเยอะดีเลยมาในส่วนของปืน backpack หลังกันบ้างผมมั่นใจว่าแคมเฟอร์เนี่ยเขาใช้เป็นปืนใหญ่หรือเปล่าแต่ที่แน่เลยก็คือมันก็ขยับได้ไม่เยอะนะครับเหมาะสำหรับการเป็นที่เก็บอาวุธมากกว่าอีกเรียกง่ายคือมันดันได้แค่ขึ้นลงนะครับแต่หันซ้ายขวาไม่ได้นะเรียกได้ว่าตัวนี้ก็เป็น full review กันเลยทีเดียวเป็นคลิปแยกตัวเดียวของช่องเลยนะถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะแต่สำหรับวันนี้ผมก็ขอโชว์ภาพแคมเฟอร์เท่ๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ฝากเคาะหน้าจอ2ทีแล้วก็เจอกันครับเปิดกล่อง UNBOX HGBF Tri Burning Gundam ผู้ประจำตัวของคาบิกิเซไคคุงที่ดูจากหน้ากล่องแล้วเนี่ยโอ้โหเอฟเฟกต์ part นี่กระหน่ำใจจริงๆเปิดกล่องมาก็เจอกับ part ใส่ของเจ้าหุ่นตัวนี้ที่ซึ่งมีให้เต็มตัวเลยเพราะด้วยกับมือที่เปลี่ยนได้หลายแบบเหมาะสำหรับการใช้ต่อสู้อย่างหุ่นตัวนี้จริงๆและใช่ครับผมมองดูแล้วเนี่ยหุ่นตัวนี้ไม่น่าย้อมแต่น่าจะพัฒนามาจากสายต่อสู้แบบเดียวกันมากกว่ามั้งนะต่อไปก็จะเป็นแผง PC แล้วก็แผงอกของเจ้าตัวนี้ดูไม่มีอะไรน่าหวือหวามากแต่เดี๋ยวก่อนแผงต่อไปนั้นเอฟเฟกต์ของเจ้าหุ่นตัวนี้ ดูก็ไม่ได้เยอะนะเปล่าหรอกยังเปิดไม่ถึงตามมาด้วยแผงเกราะภายนอกที่ซึ่งขาวและแดงได้สมใจจริงๆโหผมชอบสีแดงโทนนี้มากเลยอะและใช่ครับตัวนี้แยกสีมาดีมากเพราะสติกเกอร์มีแค่นี้เองครับทุกคนสุดท้ายนี้กับแผงเอฟเฟกต์ oh my god ทำไมมันเยอะขนาดนี้ทุกคนดูโอ้โห จากการที่ผมได้สอดส่องดูแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นพวกเอฟเฟกต์ตามไหล่ตามขาทั้งตัวของหุ่นตัวนี้เลยเรียกได้ว่า Tri Burning ของเรานั้นอาวุธไม่มีแต่เอฟเฟกต์บึ้มบึ้มที่ได้เล่นผมว่ามันน่าจะบูชาอาวุธเพื่อเอาเอฟเฟกต์แทนนะซึ่งคุ้มไหมคุ้มดิมาถึงคู่มือกันแล้วแม่มันหล่อจริงๆเลยครับทั้งหุ่นทั้งคนเนี่ยและใช่ครับรุ่นพี่น่ารักมากครับเอ้ยไม่เกี่ยวรายละเอียดตัวหุ่นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันจะดูโล่งๆมากๆสำหรับสายต่อสู้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้ part เอฟเฟกต์ไฟมาใส่เนี่ยผมว่าตอนนั้นแหละจะเป็นตอนที่หุ่นนั้น peak และเท่มากๆเปิดคู่มือมาก็ได้เจอกับว่าเจ้าหุ่น Tri Burning ตัวนี้นั้นมีการใช้องค์ประกอบที่นำมาจาก HG Master และ Shining Gundam ถ้าพิจารณาจากคู่มือการประกอบเนี่ยมันจะอยากให้เราเนี่ยประกอบเป็นร่างไฟซะมากกว่าเพราะนี่เรียกว่าเอฟเฟกต์ที่มันให้มาเนี่ยคือมันเสริมให้กับร่างไฟโดยเฉพาะเลยและใช่ครับผมได้ประกอบเป็นร่างไฟเสร็จแล้วก็ร่างปกติขอไม่ต่อแล้วกันนะเพราะมันโล่งไปจริงๆอะโดยสำหรับใครที่ชอบหุ่นแนวสายต่อสู้และเอฟเฟกต์อลังการเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเท่แบบมากๆเลยและใช่ครับมันเท่สำหรับผมด้วยตอนแรกคือมันโล่งๆมากเลยนะแต่พอมันใส่เอฟเฟกต์ไฟเนี่ย oh my god มันสวยจังวะ โดยรวมถ้าเกิดใครสังเกตตรงจุดที่ไฟมันออกมานะครับ มันจะเป็นจุดที่เป็น part สีน้ำเงินมาก่อน ซึ่ง part ตัวนั้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับทุกคน โดยก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาเป็น part ไฟเนี่ยมันจะเป็น part แบบนี้มาก่อนทุกคน นี่มันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้มา ซึ่งถ้ามันตั้งแบบเนี้ยผมมองว่ามันจืดจืด มันจืดเกินไปทุกคน ผมก็เลยประกอบแบบมีไฟแบบนี้มาก่อนเลย และเนื่องด้วยว่าผมก็มี Build Burning ตัวธรรมดาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนี่ย ซึ่งเป็นร่างแรกของมันเนี่ย ก็เลยขอมาเปรียบเทียบกันหน่อยเลย โดยที่ดูผิวเผินจากภายนอกอย่างเดียวนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าเอฟเฟกต์ไฟเนี่ยจะต่างกันมาก Tri เนี่ยจะเยอะแบบพิเศษเลย ส่วนของ Build เนี่ยจะน้อยแบบเห็นได้ชัดเลยว่าน้อยกว่า Tri มากๆ แล้วก็มีสีที่จืดกว่านิดนึงนะครับ และส่วนจุดขยับเนี่ยผมมองว่าเจ้า Build กับ Tri เนี่ยมันจะเหมือนกันเพราะว่ามันอัปเกรดนิดๆหน่อยๆนะครับ อัปเกรดภายนอกไม่ได้อัปเกรดโครงในขนาดนั้น มันก็จะจัดท่าได้คล้ายๆกัน อย่างเจ้า Tri เนี่ยผมพยายามจะหักให้มันไม่ได้หักหมายถึงขยับให้มันแบบว่าออกเป็นท่าคลิกอะไรพวกนี้มันก็ทำได้นะแล้วมันทำได้สวยเลย และยิ่งใส่เอฟเฟกต์คลิกแบบนี้นะครับทุกคนโอ้โห หล่อระเบิดบาดใจเหลือเกิน ถ้าเป็นไม่ได้ก็เก็บทั้งบิวทั้งไทยเลยแล้วกันนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากรูปเท่ๆหล่อบาดใจของตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ มันเท่จริง และนี่ก็คือ UNBOX HGBF Daniel Gundam หุ่นสายต่อสู้คู่กัดของ Tri Burning Gundam เดี๋ยวดูจากหน้ากล่องได้เนี่ยก็คือม่วงได้สะใจดีจริงๆ พร้อมกับข้างกล่องที่ได้เห็นอย่างชัดเจนอีกว่าเป็นสายต่อสู้ที่มี part effect ได้เยอะเท่ากับ Tri Burning ของเราเลย และใช่ครับหุ่นตัวนี้นั้นไม่มีอาวุธปืนหรือดาบเลยนะ เปิดกล่องมาก็จะพบกับ effect part ที่โอ้โห ใสและสวยม่วงดีจริงๆส่วนตัวผมแอบชอบปีกด้านหลังแล้วก็ผมของเจ้าตัวนี้นะ มันดูแบบไม่เหมือนใครดีอะถึงแม้จะได้แรงบันดาลใจมาจากโดเบลกันดั้มก็เถอะนะ แต่ที่น่าเสียดายก็คือตัวนี้ก็มีสติกเกอร์ให้มาอยู่เล็กน้อยนะ แต่ก็ไม่เยอะถัดมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์หมัดของเจ้าตัวนี้ที่ก็ดูไม่ได้ต่างอะไรจากเจ้า Tri Burning มาก ต่อมาก็จะเป็นแผงข้อต่อของเจ้าหุ่นตัวนี้ที่ซึ่งแม่เหมือนผมเห็นอะไรแปลกๆ นี่มันเอามาจาก Tri Burning ปะเนี่ย กับด้านหลังมาก็จะพบกับ part สีม่วงอีกชิ้นหนึ่งที่ซึ่งเป็นสีม่วงพิเศษครับทุกคนผมมองว่าตัวนี้นะม่วงกว่า part สีม่วงที่เราเจอก่อนหน้านี้อีกนะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นแผง PC แล้วก็ part เกราะด้านนอกของเจ้าหุ่นตัวนี้ที่ซึ่งออกน้ำเงินเข้มได้เหมาะกับการตัด part effect สีม่วงดีจริงๆเลย มาถึง part ท้ายที่เป็นเกราะสีขาวอมฟ้าหน่อยๆ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะย้อมแบบเอาจาก Tri Burning มาตัดนิดหน่อย แต่อันนี้คือแบบเหมือนเปลี่ยนทั้งตัวใหม่เลยทุกคน เราจะสังเกตได้ว่า part ขาอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกับ Tri Burning เลย รวมถึงตัวแขนและไหล่เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตาสำหรับผมเลยนะ และใช่ผมชอบตรงไหล่มันมากเลยนะ มันดูสวยและมันดูเท่อะผมชอบมากเลย มาถึงคู่มือการประกอบกันบ้างกับเจ้าแดเนียลกันดั้มตัวนี้นั้นที่ซึ่ง ทำไมหุ่นใน art มันดูสวยขนาดนี้วะเนี่ย ขออนุญาตขึ้นเป็นรูป art ให้ดูนะครับ เพราะผมมองว่ารูปใน art นั้นค่อนข้างที่จะดูดีเลย เปิดไปประกอบด้านหลังมาก็จะเจอกับหุ่นตัวนี้ตอนประกอบเสร็จแล้วที่ซึ่งผมแอบชอบรูปใน art มากกว่านะเนี่ย เปิดมาด้านในก็จะเจอกับภาพ action ของหุ่นตัวนี้ที่สามารถจัดท่าได้หลากหลายมากๆ พร้อมสำหรับการต่อยหน้า Tri Burning กันเลยทีเดียว unbox เสร็จแล้วก็มาขอรีวิวหลังประกอบเสร็จสักหน่อยละกัน โดยเจ้าหุ่นแดเนียลกันดั้มตัวนี้นั้นค่อนข้างที่จะออกท่าได้หลากหลาย คล้ายๆกับเจ้า Tri Burning เลยครับทุกคนค่อนข้างเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโมเก่าสมัยตอนเมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้วนะครับ สมัยนี้ก็คือเขาคงจะได้ท่าประมาณนี้แหละ ซึ่งจุดขยับของเจ้าแดเนียลกันดั้มนะครับค่อนข้างที่จะอิสระเลย ไม่ว่าจะเป็นก้มหน้าหรือหงายหลังนะครับก็สามารถค่อนข้างที่จะทำได้ดูดีและไม่น่าเกลียดเลย แข็งแรงด้วยนะ แต่ถ้าเกิดโยกบ่อยก็อาจจะไม่ได้ แต่สำหรับผมสมัยนั้นเนี่ยก็คือว้าวแล้วนะ โดยที่จุดเด่นของเจ้าแดเนียลเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นพวก part effect ที่มีลูกเล่นให้ค่อนข้างได้เยอะ รวมถึงการขยับตัวของหุ่นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอิสระนะครับ รวมถึง part effect เนี่ยค่อนข้างที่จะติดง่ายนะครับ ไม่เหมือนกับ Tri Burning ที่เราต้องถอดอันเก่าเพื่อใส่อันใหม่ อันนี้คือสามารถใส่ถอดอะไรโดยที่ไม่รบกวนต่อรูปแบบหุ่นแบบเดิมได้เลยครับทุกคน จะว่าไปเจ้าดีไซน์แดเนียลเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วมั้งในสมัยนี้นะครับผมไม่ค่อยเห็นหุ่นแบบพวกสายต่อสู้แบบนี้เลย หรือว่ามันน่าจะหายไปตามกาลเวลา อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ แล้วพอผมไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้าหุ่นตัวนี้ดูก็พบว่าแดเนียลกันดั้มได้ base มาจากสวอตริเตอร์โหชื่ออ่านยากแท้เหรอเนี่ย